เอาครับเริ่มเกมครับทางด้านขอนแก่นครับจะฝ่ายเคลียร์ก่อนครับได้อยู่ชนาธิปเก็บได้ทะลุมาจับแล้วลาเนียวยิงเรียบร้อยครับมาคราวนี้1-0ครับโอ้โห หมดสิทธิ์ป้องกันครับยิงตรงนี้หักข้อเนาะ
ที่เสียตรงกลางของขอนแก่นนะครับนี่พยายามจะคลองบอลแล้วโดนจิ้มไปเข้าทางชนาธิปครับดึงจังหวะแล้วไหลมาสวยเลยจับ1จังหวะแล้วยิงหักข้อเลยครับ
ลาเนียวขึ้นมาแล้วข้างในมีธีรศิลป์มีชาทิพย์วิ่งทำช่องมาแล้วลาเนียวไหลมาชนาธิปแตะหลบมาชนาธิปหักเข้ามาให้ธีรศิลป์ยิงลูกที่ 2-0 ครับโอ้ยสวยงามมากๆครับลูกนี้ครับของบีจี
ธินกรไม่ทันได้ระวังชนาธิปสอดไปแล้วครับแล้วแตะหนีจิรวัตรได้หักกลับมาธีรศิลป์ตรงนั้นโล่งๆครับพอขึ้นเกมลุกมาก็เสียเร็วอีกครับเอาขึ้นมาครับบีจี
ธนดลครับขึ้นมา อย่างได้ คืนกลับมาครับ ธีรศิลป์คืนกลับไปอีกที จับแล้วโกมิสยิงฉลับเอาเป็น 3-0 จนได้โอ้โห แม่และโกมิสเองก็พยายามเหลือเกินทำประตูครับเอาครับเอาจนได้ครับ
วัตรที่ขยับไปอีกทางหนึ่งแล้ว
ครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับก็เป็นว่าเกมนี้ครับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดก็เปิดบ้านแพ้กับบีจี ปทุมยูไนเต็ดไปครับ